สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung tv นะครับ ขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อาจจะทำให้ ตกใจนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตช่วง 2-3 วันนี้นะครับ ผมยุ่งมากเลยเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล ตอนแรกอะกะว่าจะเสร็จงานก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาอัปเดต พอดีมีคอมเมนต์คุณผู้ชมหลายคนเหมือนกันนะครับ FC หลายท่านเขียนมาหาผมเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตวิดีโอเลย อยากให้ลงคลิปบ่อยๆ วันนี้ก็เลยรีบมาคุยกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ ที่หายไปนานเพราะว่าภรรยาผม Emergency จริงๆนะครับ เข้าโรงพยาบาล แล้วก็ตั้งแต่วันสุดท้ายที่ไปขายของเนี่ยเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยผมจานชามเนี่ยผมยังแช่ไว้อยู่ในซิงค์นี่เลย ยังไม่มีโอกาสล้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาล้างหน่อยเพราะวันนี้สบายใจขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่รู้รายละเอียดมากแล้วนะฮะทางการแพทย์เนี่ยไม่รู้มันคืออะไร ภรรยาผมเนี่ยมีอาการมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณหมอก็ยังงงเหมือนกันว่าทนมาได้ยังไงนะเขามีอาการปวดท้อง ปวดท้องน้อย ปวดท้องบริเวณท้องเนี่ยนะปวดมาตลอดแต่ก็ปวดไม่มากนะครับ ปวดเราก็นึกว่าเป็นอาการแบบโรคกระเพาะหรืออะไรเงี้ยเพราะทำงานร้านอาหาร รถฟู้ดทรัคเนี่ยบางทีกินไม่ค่อยเป็นเวลา มันก็จะเป็นหายหายเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้จนมาเมื่อวันสุดท้ายที่ไปขายของเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยกลับมาตอนกลางคืน วันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่มีงานนะครับ ก็ ตกใจเหมือนกันภรรยาผมเนี่ยไปนอนอยู่ที่ปลายเตียงเลย ตอนเช้าตื่นมาเจอไปนอนอยู่ปลายเตียง วันนั้นก็เจ็บท้องมากนะครับ แล้วก็กินยา นึกว่าเป็นแบบอะไรนะกรดในกระเพาะอาหารอะไรประมาณแบบจุกเสียดแน่นท้องอะไรเงี้ย แล้วก็กินยาก็หายบรรเทาไป อีกวันหนึ่งนะครับไปทำงานกลับมาเป็นอีกแล้วนะครับ3ครั้งติดต่อกันเลยในสัปดาห์นี้ ครั้งสุดท้ายนี่ก็ตื่นเช้ามาผมก็เอ๊ะภรรยาไปไหน ปรากฏว่าไปอยู่ปลายเตียงเหมือนกัน เจ็บท้องมากเจ็บ เขาบอกว่าเขาเจ็บแบบนอนไม่ได้เลย ต้องไปทำท่าโยคะไปบิดเบี้ยวตัวอะไรอยู่ แล้วมันอาการข้างเคียงก็มีผื่นขึ้นมาตามตัวตามหน้านะครับ ผมก็เอาไอ้คาลามายมาฉีด ช่วยหายคันไปได้นิดหน่อย ก็เลยตัดสินใจเลยพาไปหาหมอโทรหาคุณตาไปเข้า ER เลย เพราะว่าพี่สาวแนะนำนะครับว่า ER เนี่ยเขาจะมีเครื่องตรวจละเอียดกว่าเอ็กซเรย์เย็นวันนั้นเลยเนี่ยก็เข้าไอ้อะไรนะ MRI ทำสแกนนะครับทำสแกนหมด แล้วก็พบว่าน่าจะเป็นที่เรารู้จักกันก็คือก้อนหินนิ่วอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับที่ท่อถุงน้ำดี ตอนนั้นเราเข้าไปเนี่ยก็ช่วงเย็นพอดี ภรรยาผมนะครับปวดแบบเวลาเห็นเขาปวดเนี่ยปวดทรมานมาก คือก็คิดนะครับว่าถ้าไปหาหมอช้ากว่านี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะมันออกตามตัวแล้วมันเป็นแบบเหมือนแพ้หรือผื่นอะไรแล้วนะครับ อันนั้นน่ะหมอก็บอกมันเป็น side effect เหมือนกัน คุณหมอก็เลยบอกวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะต้องทำการเอาออกเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเจ็บมากแล้วก็ ภรรยาผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันได้รับมอร์ฟีนนะครับก็เมาเลยเห็นเขาบอกว่าอาการเพื่อบรรเทาอาการปวดเอาออกคุณผู้ชมเอาออกด้วยการใช้ท่อแยงเข้าไปผมก็ไม่รู้ยังไงนะครับแยงเข้าไปเป็นท่อเนี่ยเข้าไปเอาออกไม่ต้องผ่าตัด
You like a small Yeah.
I gave the phone to her.
I have to use my space over there.
Yeah, I turned off the call light. She just needs the phone.
Okay.
Oh yeah. Trash can. Oh, thank you. She's out of it. All right. All right, so we're going to line you up with the bed. Do you feel like you'll be able to scoot over, or do you think you'll need some help?
Can try.
You try? Okay, first we'll get you all straightened out first. We'll let you know.
When you're ready. ไงบ้าง โอเคป่ะ
Good job.
You
Good job. Nice work.
Wait a minute. Wait a minute. You just like
เอาอันนี้ยกหัวขึ้นมาหน่อย
Wait, wait.
I know. She's like, I'm done.
Oh, her IV.
เฮ้ย
I'm out of here.
เดี๋ยว
Oh, yeah. Yeah.
Are you okay?
You just put it on the bed and we can bring her.
Okay.
We'll bring her pole over.
เอางี้ป่ะ
แล้วก็หลังจากเอาออกมาได้เนี่ยวันนี้นะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นได้กลับบ้านแล้วแต่ว่าคุณหมอมาลงความเห็นกันนะครับมาลงความเห็นกันว่าน่าจะตัดถุงน้ำดีออกไปเลยเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกทีมแพทย์เนี่ยนะครับก็เข้ามาคุยกัน2คนเลยมีหมอผู้ช่วยคนหนึ่งแล้วก็หมอใหญ่คนหนึ่งก็มาคุยข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็เซ็นชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเซ็นนะครับว่าเราจะทำการเอาถุงน้ำดีออกคุณผู้ชมตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก้อนหินออกนะครับจากท่อถุงของท่อถุงน้ำดีนะครับใช้เวลาแค่ประมาณสัก45นาทีคุณหมอเพิ่งเข้ามาคุยด้วยนะครับมาให้เราตัดสินใจเซ็นหนังสือแล้วก็ภรรยาผมเนี่ยเซ็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัดสินใจหลังจากที่คุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงอธิบายข้อดีข้อเสียนะครับสรุปแล้ว นี่ เราจะต้องตัดถุงน้ำดีออกเนี่ยนะครับเขาก็มาวาดรูปอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมันเป็นท่อไหนแล้วก็โอกาสที่จะมีการผิดพลาดเนี่ยเขาบอกว่าน้อยมากตรงนี้เป็นท่อถุงน้ำดีเพราะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยถ้าไม่ตัดตรงนี้ออกเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่มันจะตกลงมาอีกเดิมเนี่ยนะฮะอันเนี้ย ผมอธิบายอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมอย่าซีเรียสมากแล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยเดิมเนี่ยวันนี้ที่ไปเอาออกเนี่ยคือตรงนี้เลย นะครับเมื่อกี้เขาวาดให้ดู แล้วก็ตอนนี้มันออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่อนาคตเนี่ยมันจะตกกลับมาใหม่ได้อีกนะครับเพราะงั้นเขาบอกการเอาออกเนี่ยก็จะดีที่สุดพรุ่งนี้ก็เลย ต้องทำการผ่าตัดต่อนะครับอีกหนึ่งครั้งเท่าที่ฟังมาเนี่ยยังไม่เห็นมีข้อเสียอะไรนะครับเรื่องที่ว่าถ้าตัดออกไปแล้วมันจะอ้วนขึ้นเพราะว่าการกินมันจะไม่มีการน้ำย่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนบอกว่า จะต้องอะไรนะควบคุมอาหารห้ามกินของมันของอะไรพวกนี้นะครับแต่เมื่อกี้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกไม่ได้เป็นความจริงห้ามยกของหนักแสดงว่าฟู้ดทรัคไปทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปรับออเดอร์อย่างเดียวแต่ไม่สามารถยกของอะไรได้เลย2สัปดาห์เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงวันนี้ภรรยาผมก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เขาให้เยี่ยมได้แค่ถึง2ทุ่มนะครับวันนี้ก็ไปอยู่ทั้งวัน2วันแล้วทุกคนเป็นกังวลนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรตอนนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วนะครับรู้สาเหตุและอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจมาอัปโหลดคลิปเลยเนี่ยก็เพื่อคุณผู้ชมด้วย FC นะครับที่ ถามเข้ามาว่าผมหายไปไหนนะครับผมอาจจะช่วงนี้อาจจะหายไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับขอดูแลภรรยาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีบตัดต่อคลิปผมไปขายอาหารมาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับก็ได้แต่อัปโหลดภาพทาง Facebook อะไรเงี้ยของผมนะครับไม่มีโอกาสที่จะมาตัดต่อคลิปเลยก็มีคนถามมาเหมือนกันว่ามีเป็นคลิปขายอาหารเปล่านะครับผมกองเอาไว้เยอะแยะเลยมี3อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ไปขายมาตอนนู้นเลยที่ไลฟ์สดอะไรนู้นก็ยังไม่ได้ทำเลยคิดว่าหลังจากภรรยากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยผมคงมีเวลาตัดต่อคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูบ่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยยกของหนักก็ไม่ได้ทำงานอะไรหนักๆไม่ได้แล้วก็เสียดายมากเลยว่าต้อง cancel งานไปสัปดาห์นี้เนี่ย cancel ไปหมดเรียบร้อยแล้วทุกงานเลยนะครับงานก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเสียดายนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะกลับไปทำงานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องดูอาการอีกทีหนึ่งว่าหลังจากเอาถุงน้ำดีออกไปแล้วเนี่ยตอนนี้น้องนโมน้องซัมเมอร์นี่คิดถึงภรรยาผมมากเลยเมื่อไหร่จะกลับมาเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงล้างจานต่อก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็หน้าที่ผมดูแล ลูกๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าในช่อง Djung tv นะครับวันนี้ผมเอกสวัสดีครับ
อยู่กับใจไม่ได้ เรื่องในใจการสอนที่แบบ เขาเลยว่า ไม่ได้
คุณผู้ชมครับ รีวิวอาหารโรงพยาบาล อันนี้ของคนมาเยี่ยม ให้ดูหน่อย มีผักมีข้าว แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ ผักเขียวๆอะไรไม่รู้แซลมอน mashed potato แล้วก็ นี่ ผลไม้ นี่ผลไม้
Hi, I'm visiting my sister. Suffer.
Just sign in there, please.
Thank you.
จะเอ๋ เป็นไงบ้าง ไงบ้าง เซฮายทุกคุณผู้ชมหน่อย